สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าต่อเที่ยวเลี้ยวกินนะครับ กับเวลาตอนนี้คือประมาณ หกโมงหกจุดศูนย์ศูนย์เป๊ะๆเลยนะครับผมนี่คือบรรยากาศที่หาดป่าตองนะครับผม ในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม น้าต่อพามาดูบรรยากาศนะครับผมว่า ป่าตอง อัปเดตตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งนะครับน้ำมาต่อแค่พามาดูบรรยากาศโดยรวมของ ที่หาดป่าตองดีกว่าเนาะ ดูด้านหลังนู้นนะ สวยใสเหมือนเดิมนะครับ สวยกว่าเดิมด้วย ขับเวียนดูสักรอบครับใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่รถไม่ติด สายไฟนี้ไม่มีแล้วนะก็จะมีบางจุดที่เขาแบบว่าเก็บไว้ ก็คือเขาลงดินหมดแล้ว หกโมงหกนาทีนะครับ อันนี้ตรงสามแยกนะครับผม สายไฟลงหมดแล้วนะครับที่ที่ให้ดูเนาะ บางที่ก็เปิดนะครับส่งสายไปเลย ให้ดูข้างนี้ไป ข้างซ้ายให้ดูข้างซ้ายคือฝั่งที่เป็นชายหาดนะ ก็เงียบสงบนะ <laughs> สวยบอกให้สวยกว่าทุกครั้ง อัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆดูนะครับผม อุ้ย มาก มีคนโบกมือให้ด้วยครับผม อืมโรงเรียนพาโลมา
ใช่ไหม นกโชว์หรือบินหนีกันแน่เนี่ย
อืม อร่อยเหมือนเดิม ดูหอมเจียว
อ่ะ ว่า
อืม
ว่า
ชิมก่อนเลยลองท้องก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับไปกินข้าวที่บ้าน
ว่า
หนังไก่นี่กรอบมากครับ อืม โอ้แดดมาแล้ว ทะเลสวยสีฟ้าเลยครับวันนี้ สีฟ้าใสเลยอ่ะ คือทะเลจะสวยก็คือฟ้าต้องเปิดนะครับผมในช่วงที่เมฆน้อยนะ ทะเลก็จะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีเขียวไปเลยนะ ก็มาอัปเดตความสวยงามของทะเลยังใสวิ่งเหมือนเดิมนะ เนี่ยครับ
เก่ง ให้ชิมให้ชิมตกแต่งได้ยัง
หืม
ให้ชิมตกแต่งได้ยัง
ไงอ่ะ
ได้ยังคะ
คิดว่าน่าจะเป็นรอยจักจั่นนะลูก น้องคีมายืนจับให้ป้าเดี๋ยวป้าจะจับจักจั่นให้ดู
ฮะ
ส่องดูป๊าป๊าตรงนี้คอยดูนะป้าจะจับให้ดู ได้ไหน
ได้ค่ะได้
นี่ไง
ไหนไหนไหน ยังไงอ่ะ
นี่ไง
อ่าไปถ่ายยังไงอ่ะ
เห็นยัง ถ่ายนิ่งๆเห็นไหม
ถ่ายให้หน่อยสิ
นี่ครับ
จักรจันทร์ค่ะเราไปเจอมา
เนี่ย นี่คือจักจั่นทะเลนะครับถ้ามันจักจั่นทะเลปกติมันจะเหลืออยู่แค่หาดไม้ขาวนะ แต่ตอนนี้มันกลับมาที่หาดป่าตองแล้วครับผม เดี๋ยวดูนะ เห็นไหมดู เนี่ย
มันก็เดินเหมือนกันสบายดี
เดี๋ยวน้องดู
โอ้ตัวเล็กน่ารัก
นะ
ขออีกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจับ
มันเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บ
ฮะ
เอาจับเลย
อุ้ยจริงด้วยอุ้ย
เดี๋ยวป้าจับให้ดูตัวนึงน้องถือไว้นะ
โอเค
ของไว้ตรงนั้นนะน้องมองเห็นป้าอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวป้าจับให้ดูนะอย่ามืออย่าดิ้นนะ
นั่นสิ ท่านผู้ชมนี่คือปูนะคะ
โอ้ย
เดี๋ยว
ไปแล้ว
ให้นามาดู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 นี่
นี่ตัวเล็กนิดเดียว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หยุด
เดี๋ยวปล่อยแล้ว
ไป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  ไป
ไป
ไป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  ไปไปไป
ไปแล้ว
ไปแล้ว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 
นู่นนู่น
อ้าว ไปแล้ว
น้องยัง <laughs> ถอยมาเดี๋ยวว่าจะจับจักจั่นให้ดูอีกรอบนะ
จับอีกนะ นั่นอะไรป๊าป๊า
นี่เหรอ
นี่ เผื่อมันมีพิษ
รู้จัก จะพัดมากับน้ำนะ เป็น เดี๋ยวป้าจะจับให้ดูอีกตัวอู้แถวนี้ตัวใหญ่ลูก แถวนี้ตัวใหญ่มายืนดู
จริงเหรอไหน
อุ้ยตัวใหญ่มากตรงนี้
อะไรอะไร
โอ้ยนี่
นี่มา
โอ้ย จักรยานยักษ์
เร็ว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  ไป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 
โอ้ย โอ้ยไปแล้ว นี่เพิ่งเคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ดูมันหนีบสิ
โอ้ดูทุกคน
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไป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 
โอ้มันใหญ่มากเลยตัวนี้ เพิ่งเคยเห็นตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ดูกัดนิ้วสิ
โอ้ขอดูสิป๊าป๊าเป็นไงบ้าง โอ้นายขอดูหน่อยเป็นไรไหมดีแล้วที่หนูไม่ได้จับ
อืม นี่คือแม่พันธุ์ของจักจั่นทะเลนะครับผม
แต่หนูว่ามันเป็นพ่อนะเฮ้ย
เนี่ยนี่คือน่าจะตัวเต็มวัยนะครับ ไม่รู้ผู้หรือเมียนะตัวนี้ ไปแล้ว นี่เขาเรียกเจ้าจักจั่นทะเลนะครับอ่าดูครับจะเร็วมากเลย อ่านะ ไปไหม
ไม่ไป
เอามุดแล้วมุดแล้วอย่าเพิ่งมุดเลย อย่าเพิ่งมุดตรงนี้มันไม่ปลอดภัยต้อง
มันมดยัง
มุดแล้วต้องให้ลึกกว่านี้เนี่ยป้าพามันลึกกว่านี้เนี่ย
มันเจ็บไหม
เจ็บ
ขอดูด้วยนะ ขอดูด้วย
ป้าปล่อยแล้วนะทีนี้ไปได้ตรงเนี้ย
ไปไป
อันนี้ไปได้แน่ ไปแล้ว โอเค
ลา ขอให้ดีนะและตำนานก็คงอยู่ต่อไป
หืม และตำนานก็คงอยู่ต่อไป น้องครีมกล่าวไว้ จงกลับไปสู่ทะเลซะ
และที่
ฮะ นั่นแหละคือรอยจักจั่น โอเคนะครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ
แล้วตำนานก็คงอยู่ต่อ
อ๋อ <laughs> ครับผมเพื่อนๆอันนี้ก็บอกลาคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเล่นกับเด็กแล้วสักพักเดี๋ยวพากลับแล้วนะครับผมแดดเริ่มมาแล้วบรรยากาศดีแต่ธรรมชาติของคนไทยก็ แดดโดนแดดเยอะๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ดำมั่งฝ้าขึ้นมั่งนะ ยังไงแล้วเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับผมอ่าสวัสดีครับโชคดีครับทุกคน